สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านที่ 3 ค่ะ นี่เลยกับเต่ายีนค่ะ ร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าเอาใจสาวๆหนุ่มๆคนไหนค่ะ ที่เป็นสาวกกางเกงยีนเลย เพราะว่าร้านนี้นะคะ คุณสามารถออกแบบนะคะ กางเกงยีนได้ตามสไตล์ของคุณเลย ไม่ว่าจะชอบเดฟหรือขากระบอก หรือว่าปัญหาใหญ่เลยของสาวๆนะคะ เอวได้สะโพกไม่ได้สะโพกได้เอวไม่ได้ ร้านนี้ค่ะทำให้คุณหมดปัญหาไปเลย นอกจากจะมีกางเกงยีนแล้วนะคะ เขายังมีเสื้อด้วย และคือร้านนี้เราสามารถออกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาย paint หรือว่า patchwork นะคะ ได้เองเลย แล้วก็มีหลากหลายแบบ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง ค่ะและนี่นะคะก็คือตัวอย่างนะคะเสื้อผ้าที่ paint ไว้นะคะคือแบบว่า limited เลยถ้าใครนะคะที่ชอบแบบว่าอะไรที่ไม่เหมือนใครค่ะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ นี่เลย แป้งก็เลยแปลงโฉมอีกแล้ว คือแบบว่าชอบมากเลยอะดูข้างหลังค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเลย เขาเรียกว่า paint เนาะแล้วก็นี่ค่ะเหมือนบรรยากาศในร้านนะคะก็ดูแบบว่า คือชอบอะส่วนตัวชอบมากแล้วก็ไม่เคยใส่กางเกงยีนแบบนี้ แล้วก็ นอกจากจะมีกางเกงยีนแล้วค่ะ ก็ยังจะมีเสื้อผ้าหลากหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนยาวหรือว่าเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถออกแบบแบบว่า paint เองอะไรอย่างงี้ได้ค่ะ แนะนำเลยสำหรับร้านเต่ายีนค่ะ อยู่ตรงสันโค้งหลวงซอย 6 นั่นเองค่ะ เข้ามานะคะร้านจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าชอบยีน อยากออกแบบยีนด้วยตัวคุณเองค่ะสำหรับร้านนี้เลยค่ะ กับเต่ายีนนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากทราบข้อมูลข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับร้านเต่ายีนนี่ค่ะ ด้านล่างเลย เดี๋ยวเราลงรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ กับนี่เลยรายการฮักงาม by Chic Clinic ค่ะ ที่เพจเชียงรายแชร์นะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แป้งหมวยค่ะ วันนี้ก็มาฉีดฟิลเลอร์คางค่ะ ที่ Chic Clinic ค่ะ ก็เพราะว่าด้วยงานค่ะก็ต้องใช้หน้าตาพอสมควรค่ะ แล้วก็ ด้วยการแบบว่าบางทีต้องเจอกล้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันไม่มีความมั่นใจค่ะแบบว่า เวลาหันข้างเวลาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็มาเสริมความมั่นใจตรงนี้ค่ะ เพราะว่าก็เคยฉีดแล้วค่ะ1ครั้งที่นี่แล้วก็ได้ผลดีมากประทับใจมากค่ะ ก็เลยต้องซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็สำหรับใครนะคะสาวๆคนไหนนะคะ ที่แบบว่าสนใจนะคะ ที่แบบว่าอยากจะมาเสริมความมั่นใจค่ะ ตรงนี้คือเป็นฟิลเลอร์คางเนี่ยค่ะ คือแนะนำเลยค่ะสำหรับที่ Chic Clinic นะคะ เพราะว่าที่นี่คือดูแลดีค่ะหนึ่งเลยคือดูแลดีสองคือได้มาตรฐานแล้วก็ฉีดโดยคุณหมอค่ะ คุณหมอมือเบามากค่ะ แล้วก็อยากได้แบบไหนเราก็บอกคุณหมอได้เลย แล้วก็คุณหมอก็จะดูหน้าเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกว่าทำให้มันเข้ากับรูปหน้าอย่างเงี้ยค่ะไม่โป๊ะแน่นอนค่ะ